DJ 피품.
ทีมงานกำลังจะพากันไปร้านโทรศัพท์ครับสาเหตุ ครับสาเหตุ สดๆร้อนๆครับเมื่อกี้ครับ
แตกครับ แตกหนึ่งครับ
แตกหนึ่งครับผมสวยพี่สวยครับ
เสียเงินอีกแล้วคอย
กำลังจะไปเลยครับผม
อยู่ดีว่าดีครับหาเรื่องเสียเงินครับ
บ่ไหว
<laughs> ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
โอ้ ก็มาดิ
ป่าเมีย กุญแจรถจะใส่มึงให้กูขับรถนะกุญแจรถไปให้กู เกียร์
ชอบเร่งเครื่องปะ
มีร้านไหนเนี่ย
เดี๋ยวใช่
ร้านกับยุทธด้วยเหรอ
หน้าดำคำเครียด นั่งลิ่งไทย มารับของครับ ตะกร้อ
โอ้เสียอำเงินหลายแท้เสียอำ
5,223 บาทนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่จะแกะแล้วนะฮะผม ตอนนี้กำลังจะทำการ unbox แน่นหนาดีฮะ
แพ็คของมาดีมาก
ใบรับประกันด้วย ของร้านไทยซุปเปอร์โฟน มาดูพระเอกของเราดีกว่าครับ นี่เป็นยี่ห้อ Redmi Note 9 ครับผม สวยครับกล้องสวยดี
สวยใส
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย ก็มีกล่องในกล่องอีกทีนะฮะ ดูในกล่องก็แถมอะไรมาบ้างครับผม ทีนี้ก็แถมมาเคสซิลิโคนสีดำกับ คู่มือนะฮะที่เราจะต้องอ่านกันเป็นประจำ คู่มือภาษาอังกฤษครับผม เคสครับเคส ซิลิโคนสีดำ
ซิลิโคนสีดำนะครับ
มีฝาปิดด้วย ดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับมาเปิดดูกันเลยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องก็ หนักแน่ครับผม CPU ใช้ Helio G85 นะครับ กล้อง 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 13 ล้านนะครับสำหรับตัวนี้ สีน้ำเงินนะที่ได้มา
เราสั่งสีเขียว
เปิดเครื่องกันเลยครับลองอัปเดตนะครับแป๊บนึง ครับผมก็ขอจบวิดีโอไป เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ